สวัสดีครับ ผมช.วัชรพลนะครับ อ้าวพาคุณผู้ชมมาดูLIUGONG เก้าห้าสอง E H D กันอีกรอบนะครับ กับยักษ์ใหญ่ ห้าสิบสอง ตัน รถขุดใหญ่ไซต์งานเหมือง LIUGONG เก้าห้าสอง E Heavy Duty ใจแอนร็อกหนึ่งเก้าเก้าศูนย์นะครับ เบอร์สามสิบ เที่ยวแรกของทริปเราครับ โหลดใส่เด็กก้าสองเจ็ดศูนย์นะครับ เอฟ เอ็กซ์ แซด สองเจ็ดศูนย์ ดังค่อนข้างจะกระหึ่มเลยนะครับ เครื่องยนต์คัมมินนะครับ ตัวนี้ก็ เครื่อง สิบเอ็ด ลิตรนะครับ โอ้ ใช้นาทีเวลาในการโหลดก็หนึ่งนาทีกับอีกสิบกว่าวินาทีนะครับ ใส่ไปสี่ตักนะครับ สี่ตักนี่ก็ ตักละประมาณสี่คิวนะครับ สี่สามสิบสอง ประมาณสิบห้าสิบหกคิวได้อยู่ครับ ล็อกบูมจอดครับ ไม่รู้ว่าจอดทำไมนะครับ ล็อกบูม จอด service อะไรหรือเปล่านะครับ โอ้ เออฝาท้ายไม่ค่อยล็อก ล็อกข้างเดียวครับ โหลดใส่กิก้า กิก้ามันสวยดีนะครับ มันมีซุ้มล้อนะครับ มันมีโป่งล้อนะ ถ้าเป็นเดก้าบ้านเรามันจะไม่มีโป่งนะครับ แต่ตัวนี้มันมีโป่งล้อนะครับ โอ้โห เสียงเหล็กมันลั่นครับ ไม่รู้ว่าได้ยินไหม เจอความแข็งนะครับ อันเบอร์หกสิบ รับหน้าที่เปิดหน้าดินอยู่นะครับเอาไปตักดินนะครับตอนนี้เบอร์หกสิบ ตอนนี้ตักหินก็มีแต่LIUGONGก่อนนะครับคันเดียวตัก <laughs> รถดำก็น่าจะ น่าจะไม่รับแล้วมั้งนะ เพียบเลยนะครับ อืม อ่า แม่ขึ้นลำรอเหนียวไกลครับ ล็อกกี้ โหลดใส่เจ้าล็อก ตักอมๆพลๆอย่างนี้ก็คุ้มค่านะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาค่าน้ำมันที่ยกนะครับ <laughs> ถ้าอุ้มดินนี้ได้ประมาณเกือบห้าคิวนะผมว่านะ แต่หินนี่มันไม่ค่อยมันไม่ค่อยจับตัวกันไม่ค่อยพูนพูนนะครับ สองคันอยู่นี่นะครับซานี่ ซานี่ห้าร้อยนะครับ นี่ก็นี่ก็ห้าร้อยเหมือนกันนะครับซานี่ หมุนเอาดินไป ถมตรงที่ไม่ค่อยเรียบนะครับ อ่ะ โหลดใส่เดก้าครับ มาดูกัน ส่วนมากก็รถดำนี่ก็ เป็นรถดำเขตพื้นที่ใกล้เคียงนี่แหละครับ มันก็จะเป็นรถดำรถพ่วงนะครับวิ่งอ้อยวิ่งอะไรกัน ก็หมุนไปตักฝั่งโน้นครับ ล็อกบูมจอดอะไรเนาะสายแตกสายรั่วหรือเปล่า ไม่น่าจะแตกนะ บดกันอีกยาวๆเลยนะครับงานนี้ ระดับยังไม่ได้กันนะครับ <laughs> ไม่รู้เฮียเจแอนจะจัดขนาดเจ็ดสิบตันหรือเปล่านะครับอยากให้แกจัดนะ กำลังมาแรงเลยนะครับแคทสามเจ็ดสี่นี่กำลังนิยมเลย กำลังนิยมเลย ภาคใต้เขาก็ซื้อมาใช้นะครับลงลงโม่ภาคใต้นะครับ อ้าวเห็นงานตักเลยคุณผู้ชม เขาขึ้นไปเทข้างบนนั่นนะครับมันนะเทข้างบนนั่นนะครับ โอ้ งัดเสร็จแล้วครับ ซานี วาย ห้าร้อย เอช นะครับเบอร์ห้าห้า ดูเขาเดินหน่อยคุณผู้ชม ช่วงล่างซานี่จะสั้นกว่า LIUGONG นะครับ LIUGONG จะยาวจะยาวกว่านะครับ ช่วงล่างเขาจะสั้นใหญ่นะครับสั้นแล้วก็ใหญ่ ส่วน LIUGONG จะจะยาวๆนะครับ อ่ะ โอ้โหโหโห โดนกันด้วยล่ะ <laughs> อ้าว มาดูเขาอีกสักดำก็แล้วกันคุณผู้ชม LIUGONG เก้าห้าสอง E H D นี่ที่เขาเริ่มทำมานี่ก็ปีกว่าแล้วครับ หน้างานนี้นะครับก็ปีกว่าแล้ว ยังเหลือให้ทำอีกก็ นานหลายเดือนอยู่ครับ อ่ะโอเคคุณผู้ชมครับจัดให้ชมสิบเอ็ด สิบสองนาทีนะครับเอาเป็นว่าเจอกันใหม่ คลิปหน้า อี พี หน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด See First กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช.วัชรพลด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆตอนนี้ช่องอัพคลิปลงสำหรับวันนี้ผมแล้วก็เจ้าLIUGONG เก้าห้าสอง E H D งานสร้างทางรถไฟรางคู่ที่อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนะครับก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับเจอกันใหม่ครับลาละครับ